มากันที่อีกหนึ่งเรื่องครับคุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของการทำมาหากินของประชาชนเนี่ยเราต้องอาศัยในเรื่องของวิทยาศาสตร์ วิจัยนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญจากนี้ไปคณะกรรมาธิการวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมของสภาผู้แทนราษฎรนะครับเขาก็ลงพื้นที่ไปรับฟังการนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการทำมาหากินของประชาชน โดยการนำโคราชหรือนครราชสีมาโมเดลมานำปรับใช้ และมีการนำเสนอเรื่องของงานวิจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยนะฮะ คณะกรรมาธิการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีวิจัยและนวัตกรรมสภาผู้แทนราษฎร ได้เปิดรายงานรับฟังผลการดำเนินงานโครงการนครราชสีมาโมเดล ระยะเวลา 6 เดือนแล้วครับ ร่วมกับนักวิจัยในโครงการนครราชสีมาโมเดล โดยมีนายเกษมสุภรานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาพรรคพลังประชารัฐ นอกจากนี้ก็มีนายชูศักดิ์ชุนเกาะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา และคณะผู้บริหารจากมหาวิทยาลัย ราชภัฏนครราชสีมาเข้าร่วมรับฟังรายงานด้วยนะครับ โดยจะเป็นการร่วมเสนอแนะผลการดำเนินงานโครงการนครราชสีมาโมเดล เกิดขึ้นณห้องประชุมดร.เสาวนิช เสานานนท์ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา โดยมีนักผู้วิจัยผู้รับผิดชอบโครงการนครราชสีมาโมเดลทั้ง 4 โครงการ ได้ร่วมนำเสนอรายงานโคราชโมเดล ในระยะ 6 เดือนที่ผ่านมานะครับ โดยโครงการวิจัยย่อยที่ 1 เป็นการพัฒนารูปแบบเชิงธุรกิจข้าวหอมมะลิทุ่งสำริดนำเสนอโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วาสนาพานุรักษ์ ในส่วนของการพัฒนาข้าวหอมมะลิทุ่งสำริดนะครับ ทางทีมงานเนี่ยได้มีการวิเคราะห์นวัตกรรมต่างๆ ได้มีการให้ความรู้เรื่องของห่วงโซ่อุปทาน การพัฒนาการเพิ่มนวัตกรรมชุดความรู้ของข้าวหอมมะลิทุ่งสำริดนอกจากนี้ก็มีการวิเคราะห์กระบวนการภายในห่วงโซ่ เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเรื่องของข้าวหอมมะลิทุ่งสำริดด้วยนะครับ ถัดมาไปที่โครงการวิจัยย่อยที่ 2 เป็นการพัฒนาเพิ่มเติมขีดความสามารถของการปลูกผัก และการสร้างผลิตภัณฑ์จากผัก ซึ่งนำเสนอโดยดร.อเนกศรีสุวรรณบอกว่าได้มีการพัฒนาขีดความสามารถของเกษตรกรอัจฉริยะ ผู้ปลูกและแปรรูปผลิตภัณฑ์ เรื่องของผักปลอดสารพิษครบวงจรนะครับ โดยจะเป็นการพัฒนาช่องทางการตลาดแบบผสมผสานด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมธุรกิจ การเกษตร และผักปลอดภัยแบบครบวงจร มีการตั้งเป้าหมายนะครับในการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างน้อย 10,000 บาทต่อเดือนนะครับ ถัดมาไปสู่ที่โครงการวิจัยย่อยที่ 3 ก็จะเป็นการพัฒนาเพื่อเป็นการยกระดับอาชีพเกษตรกรด้านพืชสมุนไพร ไปกันที่กระชายขาวว่านหางจระเข้นะครับ มีการนำเสนอโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วราวุฒนมูล ในส่วนของการพัฒนากระชายขาวว่านหางจระเข้ได้มีการส่งเสริมการพัฒนาเกษตรกรในพื้นที่เป้าหมาย โดยเฉพาะการปลูกกระชายขาวว่านหางจระเข้ตามมาตรฐานเรื่องของเกษตรอินทรีย์ขั้นสูงนะครับ โดยจะเป็นการดูเรื่องของพื้นฐานควบคู่ไปกับการพัฒนาตัวแบบเชิงธุรกิจสมุนไพร นอกจากนี้จะเป็นการยกระดับไปสู่การสร้างรายได้ทางเลือกใหม่ของอาชีพให้กับเกษตรกรผู้ว่างงาน และผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 และปิดท้ายในโครงการวิจัยย่อยที่ 4 เป็นการพูดถึงนวัตกรรม และการบริการท่อนพันธุ์มันสำปะหลังสมรรถนะสูงนำโดยดร.วีรวัฒน์นามานุศาสตร์บอกว่าได้นำวิธีการผลิตท่อนพันธุ์มันสำปะหลังเนี่ยแบบเร่งรัดเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกร เป็นการคัดแยกแบคทีเรียประสิทธิภาพสูง ในการส่งเสริมการเจริญเติบโตของมันสำปะหลัง และเป็นการส่งเสริมการประกอบเกษตรยุคใหม่ หรือ Startup Center Cassava นะครับ นอกจากนี้ได้มีการพูดถึงการดำเนินงานของนักวิจัย ในส่วนของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กระหนกวงศ์ตระงาน รองประธานคณะกรรมาธิการวิทยาศาสตร์ ยังได้กล่าวบอกแบบนี้นะฮะว่า จะให้ทุกโครงการของโคราชโมเดลได้ประสบผลสำเร็จนั้น จะต้องประกอบไปด้วย 3 หลัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวคิด เรื่องของเป้าหมาย และการโฟกัสไปที่ผู้เกษตรกร ผู้เข้ารับการอบรม จะต้องทำงานให้เป็นไปตามเป้าหมายของโครงการที่มาอบรมทุกคน เพื่อไม่ให้โอกาสของการเข้ารับนั้นต้องสูญเปล่านะครับ ในขณะเดียวกันบริบทของงานวิจัยที่เสร็จสิ้นแล้ว หลังจากนี้จะนำผลงานวิจัยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ และเป็นผลสำเร็จให้กับพี่น้องเกษตรกรได้อย่างไรต่อ